กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับวันนี้เป็นช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปผลมวย พร้อมกับพูดจาหลังเกมของมวยไทยเจ็ดสีประจำสัปดาห์นี้นะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ หรือว่าท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้า เก้า ห้า ห้า ย้ำ เค ไอ จี เค เก้า เก้า ห้า ห้า ก็ทักทายมาได้นะครับ ภาคสดๆจากขอบเวทีเสาร์อาทิตย์วันเสาร์สองช่องวันอาทิตย์สามช่องนะครับ ฟังง่ายราคาไหลลื่นไม่มัวร้องเล่นร้องลองครับผมฟังอยู่หลายหูหลายเจ้านะครับนะบางหูบางเจ้าผมทดลองฟังวันนี้โอ้ ผมนึกว่า ขี่ร้ายที่สุดในสยามประเทศก็มีเอาตรงๆครับ แต่ผมไม่บอกหรอกว่าชื่อใครเป็นใคร ไม่ไป พูดชื่อกันครับนะ เราให้เกียรติกัน แต่ผมทดลองดูแล้วมันมันมันไม่คือนะครับนะเพราะว่าผมอยากได้บรรยากาศที่เยอะหลากหลายไปกลุ่มพิมพ์ผมผมก็เลยฟังอยู่หลายเจ้าครับชัดเจนนะ ส่วนลายพิมพ์จังแนบอย่างที่บอกครับ รวบรวมไว้นี่หมดขาใหญ่ตัวเงินบรรยากาศสายนี้ทีมนี้เล่นไม่หยุดชุดนี้น่ากลัวนะเวทีนี้ ช่องเจ็ดเนี่ยไปอ่านเอาครับพี่น้องผมรู้ดีครับสองร้อยบาทกลุ่มพิมพ์เกินคุ้ม หากรักผม เมตตาผมศรัทธานักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตาก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียงสามร้อยกลุ่มลายพิมพ์สองร้อยจังแนบแน่นอนนี่บรรยากาศสรุปให้ฟังนี้นะครับชัดเจน ต้องบอกว่าผมแพ้มาช่องแปดผมแพ้ยับนะครับผมแพ้ยับอีหลีเนี่ย ผมไม่ชนะสักตัวช่องแปด ต้องกราบขออภัยนะครับเนี่ยผมเป็นคนตรงประเด็นครับแพ้ก็บอกว่าแพ้ ชนะก็จะเฉยๆเป็นหน้าที่บางคน แพ้เงียบกิ๊บชนะก็จะคุยๆหน่อยอันนั้นไม่ใช่ผมทรงนั้นชัดเจนครับนะมันเป็นหน้าที่ผม หาวิธีเอาชนะให้ได้แล้วก็บางท่านเมื่อเช้าก็มาบอกคอมเมนต์ผมว่าให้มองกล้องหน่อยนี่นู่นนั่นมันเป็นไร นี่เขาอยู่นี่ อ่า ข้อมูลเขาอยู่นี่ จะมานั่งตีตามองแต่กล้องอะไร แล้วหนักกว่านั้นอีก มีอีกเจ้าหนึ่ง โอ้สองสามคอมเมนต์ พูดเยอะพูดยาวนี่นั่นสรุปมวยสักทีโอ้ โชว์โง่จังเลยเขาสรุปตอนท้ายก็กอไปฟังสิ เข้ามาฟังผมไม่ได้นะครับไอ้นั่นมัน เสียดสีผมเยอะ บล็อกหมดนะครับชัดเจนครับ ไปกันครับนะ ต้องบอกว่าเปลี่ยนใจไปตายคู่หนึ่งแต่ว่าไปฟังครับนะ ไอ้ก้องสนั่นสอเทียนโพครับคู่ที่หนึ่งเนี่ยพบกับพลายพยัคฆ์ทตพระพานารายชิงที่สามปูนเสือยี่สิบสี่ เลทเปิดก้องสนั่นสิบเอ็ดแปดก่อนต่อยมันไหลลองเหลือห้าสี่ ขึ้นมาก็เสมอแดงก็ยันกันแล้วครับเสมอแดงก็มีเสมอน้ำเงินบอกให้ใจเย็นๆก่อน ราคามันแปลกหน่อยในกลุ่มพิมพ์กลางยกแดงห้าสี่ก้องสนั่นหมดยกแรกแดงต่อสิบเก้าไอ้ก้องสนั่น เล่นครับในกลุ่มพิมพ์บอกเล่นแดงมาราคานี้เล่น เพราะว่ามันมีคนพาเราเล่น ชัดเจนครับในกลุ่มพิมพ์พิมพ์บอกหมดแหละขาใหญ่ตัวไหนอะ ขึ้นยกสองแดงสิบเก้าครับไอ้ก้องสนั่นเนี่ย มวยมันก็ไม่ค่อยต่อยกันนะตัวบนอะเฮ้ย ท่านอาจารย์สมคิด เอ่ยชื่อได้ครับผมเรียกอาจารย์เต็มปากขนาดนี้ เขาให้มาต่อยกันเรียกมาคุยทั้งคู่ต้องต่อย ชัดเจนครับ กลางยก แดงต่อสามสอง ไอ้ก้องสนั่นไหลไปห้าสองเลยหมดสองยกจริงแดงต่อห้าสองเลยนะก้องสนั่นทำได้ดีมากหลังจากโดนดุทั้งคู่มาขึ้นยกสองเหลือแดงสองหนึ่งครับก้องสนั่นปล่อยตัวไปจับในเลยดีกว่าชัดต่อแดงสามหนึ่งไอ้ก้องสนั่นกลางยกไหลไปห้าหนึ่งตัวบนมันชอบวงใน ลืมแยกซะแล้ว ที่ผมวิจารณ์ไว้ไอ้ก้องสนั่นต่อยช่องเจ็ดเหมือนจะเป็นลูกรักของตัวบนผมผมวิจารณ์ไว้แล้วตัวบนจะชอบ เวลามันจับในอ่ะจะยืนห่างๆหน่อยนะครับอันนี้พูดกันแบบเป็นกลางครับที่เห็นเลย ไม่เชื่อก็ไปเปิดเทปเอา ไหลยาวแดงหกหนึ่งเลยก้องสนั่นแล้วจับในมันจับดีกว่าชัดเจนครับรัดคออยู่เลย ปลายยกไหลลองแล้วสามหนึ่งหมดสามยกต่อสามหนึ่งก้องสนั่นนั่งให้น้ำไล่ต่อนะก้องสนั่นแดงสี่หนึ่งขึ้นยกสี่แดงสี่หนึ่งก้องสนั่นปล่อยตัวไปแดงล้มไหลลองเลยลองเหลือแดงต่อสองหนึ่งกลางยกต่อใหม่ไอ้ก้องสนั่นหกหนึ่งนะครับ ฟันศอกแลกกันต่อยหมัดแลกกันวูบวาบหวือหวาหน่อยคู่นี้แล้วก็น้ำเงินไปล้ม ก็ยังต่อแดงอยู่ ห้าหนึ่งทีนี้ปลายยกแดงไปล้มสองครั้งนะครับไหลลองเลยลองสองหนึ่งล้มครั้งแรกไหลลองเลยสองหนึ่งล้มครั้งที่สองตัวบนเฮ้ย เตือนน้ำเงินชัดเจนไอ้พลายพยัคฆ์ตัวบนด่าตัวบนเตือนชัดเจนเซียนเห็นไม่อยู่ครับไล่ต่อไอ้ก้องสนั่นรวดเดียวสิบหนึ่งเลยจากสองหนึ่งที่เตือนน้ำเงิน ไหลยาวยี่สิบหนึ่งบทใส่ยกแดงต่อสามสิบหนึ่งบักก้องสนั่น นั่งให้น้ำไหลล็อกนี่เลยยี่สิบหนึ่งครับขึ้นยกห้าแดงต่อยี่สิบห้าหนึ่งก้องสนั่นปล่อยตัวไปแพงครับนะ ครบยกเป็นก้องสนั่นสอเทนโพชนะไปสนุกขาดท้ายๆนะครับนะ อ่าเตือนปุ๊บไหลสิบหนึ่งเลยแล้วก็มวยมันก็จับในดีกว่ากันครับดูแข็งแรงกว่ากันจริงเปิดหัวอย่างสวยเลยนะครับกลุ่มพิมพ์เราไปคู่ที่สองครับ ไอเดชเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าพบกับ ไอเต่าเหล็กเกาะเต่าโกลิตะมวยไทยเออ เลดเปิดแดงเดชเพชรห้าสี่ก่อนต่อยมาได้รองละสิบเก้า คู่นี้ต้องบอกว่าผมเปลี่ยนใจไปแพ้ครับแต่ว่ามวยคู่นี้มันชูใครก็ได้ครับพูดแบบเป็นกลางไม่เอ็นเอียงนะมันชูใครก็ได้เขาเลือกชูเจ้าบ้านเฉยๆนะครับมันได้กันคนละยกคนละช็อตนะ เอาแบบเป็นกลางเลยครับนะ ขึ้นมาต่อแดงห้าสี่ไอเดชเพชรคู่นี้ก็ให้เล่นแดงมาก่อนเลยคู่สองเดชเพชรเลย เพราะว่ามันได้ใหญ่กว่าเยอะอ่ะ เมื่อเช้าก็พูดชัดแล้วก็ลุ้นนับน็อกติดมาด้วยคุมพิมพ์พิมพ์วันนี้กลางยกแดงสามสองหมดยกแรกแดงสามสองเดชเพชร สายเพชรยินดีเขาก็สาดสู้ไม่ใช่น้อยนะครับนะพิมพ์ชัดแหละสายในต่อสายในไปอ่านเอาในกลุ่มพิมพ์ผมนี่แหละ ขึ้นยกสองแดงสามสองเดชเพชรปล่อยตัวไปน้ำเงินล้มเลยไอ้เต่าเหล็กล้มต่อแดงห้าสามกลางยกแดงสองหนึ่งเลยครับไอ้เดชเพชร ไหลยาวแดงต่อสามหนึ่งบักเดชเพชรนะครับห่วย อยู่เห็นยัง มวยมันนอนได้ทั้งคู่แพ้นอกได้ทั้งคู่พิมพ์แบบนี้ชัดเจนมวยต่อห้าสี่มาสามหนึ่งต้องแต่งตัวเล่นยุบมดศาสตร์ตายเกิดไม่กระเล่น บางท่านก็โลกสวยแต่งตัวไหนโอ้โหคู่มือการทำกินอีพอเอ้ยจะมักเจ้าไหนไปจิ้มเอาแล้วแต่ผมไม่แนะนำนะ เออผมไม่รู้จักชัดเจนครับ ไอ้พวกโลกสวยแค่อยากพิมพ์ด่าเฉยๆคนไปหาเงินเขาเอาเงินตะโดนแล้ว ก็ได้แต่ด่านั่นแหละไม่ได้เงินหรอกพวกนั้นนะ แลกหมัดกันสนุกครับจากสามหนึ่งไหลลงเหลือสองหนึ่งไหลลงเรื่อยๆเหลือแดงต่อสามสอง ปลายยกค่อยมาต่อแดงใหม่ไอเดชเพชรห้าสองหมดสองยกจริงๆแดงต่อห้าสอง เฮ็ดอย่างยูอะ มวยต่อห้าสี่ไปห้าสองผมเล่นทั้งชาติ เนี่ยระหว่างนั่งให้น้ำเนี่ยแต่งกินสิครับมวยมันนอนได้ทั้งคู่เออ บอกบางคนบอกพูดง่ายเล่นยากผมเล่นทั้งชาติครับผมต่อห้าสี่นี่มวยมันต่อสามหนึ่ง มวยเนี่ยหูภาคสามหนึ่งเนี่ยผมจะร้องลองมันแค่สองหนึ่งห้าสองเขาฉีกเสื้อผมขาดแล้ว ชัดเจนครับ ให้น้ำไหลลองนิดนึงเหลือ แดงต่อสองหนึ่งนะครับไอเดชเพชรขึ้นยกสาม แดงต่อสองหนึ่งบักเดชเพชรปล่อยตัวไปแลกหมัดกันสนุกเลยคู่นี้มันมากไหลลองลองเหลือแดงต่อสามสองครับแล้วทีมชุดเล่นน้ำเงินชุดรองน้ำเงินไอ้เกาะเต่าไม่ธรรมดาพิมพ์ชัดกลุ่มพิมพ์ทีมเล่นน้ำเงินไอ้เต่าเหล็กน่ากลัวมากชุดนี้ ที่เวทีนี้ ไปอ่านเอาครับกลุ่มพิมพ์ผมพี่น้องผมรู้แน่นอนถ้าพิมพ์คำนี้ กลางยกต่อแดงใหม่อยู่นะครับนะไอเดชเพชรก็ยังเป็นต่ออีกสามหนึ่งนะครับนะ ต่อใหม่นะหน่อยมันต่อสามหนึ่งอยู่บ่อยนะ ปลายยกไหลลองเลยลองแล้วเจ็ดสี่ไหลลองเลยยันกันเลยครับนะแลกกันสนุกมากคู่นี้ข้ามมาน้ำเงินไอ้เต่าเหล็กต่อสามสองบทสามยกน้ำเงินเกาะเต่าข้ามมาต่อสามสอง นั่งให้น้ำไล่ต่อย ไอ้เต่าเหล็กเจ็ดสี่ก็อย่างที่บอกทีมเล่นน้ำเงินน่ากลัวมากแล้ว คู่นี้ขึ้นยกสี่ไอ้เต่าเจ็ดสี่ เนี่ยมันก็เลยต้องชูเจ้าบ้านไงครับก็ชุดนี้เล่นน่ากลัวไง ตามเขาไปเอาเงิน แลกกันลืมตายเลยมวยคู่นี้สนุกมากครับกลางยกน้ำเงิน สองหนึ่ง เลยไอ้เต่าเหล็กครับน้ำเงินไปล้มไหลลงแล้วเจ็ดสี่ปลายยกต่อใหม่ไอ้เต่าเหล็กห้าหนึ่ง แดงโดนแล้วก็โครงเคลงนะครับอันนี้พูดเป็นกลางแดงโดนแล้วมันโครงเคลงหน่อยชุดนี้ต่อห้าหนึ่งเลยไหลยาวแปดหนึ่งแล้วทีนี้น้ำเงินมันแตกไอ้เต่ามันแตกนะครับมีเลือดนะครับไหลลองไหลลองสองหนึ่งยันกันเลยทีนี้จากแปดหนึ่งนะครับนะต่อแปดหนึ่งอยู่พักหนึ่ง หมดสียกยันกันราคาวุ่นวะวุ่นวายมึงแดงกูน้ำเงินกูน้ำเงินมึงแดง ทีมเพชรยินดีก็สาดใส่สาดใส่ คนที่ เล่นแดงไอ้ไอ้เล่นไอ้เต่าเหล็กน้ำเงินนี่ก็สาดใส่สาดใส่ชุดนี้น่ากลัวที่เวทีช่องเจ็ด พี่น้องผมรู้ดีผมพิมพ์แบบนี้ จากราคาวุ่นวะวุ่นวายต่อแดงเจ็ดสี่ไอเดชเพชรทีมน้ำเงินมีหรือจะยอมครับแหมจะมาแหยมเราได้ยังไง ทีมเยือนมาไล่ต่อไหลลองไหลลองยันกันเลยครับชิงดำอ่ะยกห้า มี แดงน้ำเงินแต่ว่าปล่อยตัวไปทีมเงินสาดใส่แล้วครับต่อไอ้เต่าเหล็กสองหนึ่งเลยปล่อยตัวยกห้ากลางยกน้ำเงินสามหนึ่งไอ้เต่าเหล็กเกาะเต่า ไหลยาวไปห้าหนึ่ง น้ำเงินไปล้มไอ้เต่าเหล็กล้มล้มลูกนี้ล้มดูดูเสียเหลี่ยมลูกกำนันหน่อยครับนะไปดูเทปไอ้เต่าล้มลูกนี้มันล้มดูแบบ เออ กองอญออ่ะ ไหลลองลองเลยสองหนึ่งยันกันเลยครับมีแดงน้ำเงินเลยเต้นเต้นเท่านั้นแหละ ไล่ต่อไอ้เต่าน้ำเงินห้าหนึ่งตอนเต้นหมดห้ายกแม่งต่อแปดหนึ่งครบยกชูมือไอ้เต่าเหล็กเกาะเต่าชนะไปโคตรสนุกพลิกไปมาอยู่ใครก็เป็นเงินครับคู่นี้อย่าบอกว่าเสียเงินเลยแต่ส่วนตัวผมเปลี่ยนใจไปแพ้ ผมเปลี่ยนใจมาชอบไอ้เดชเพชรเมื่อเช้านี้แพ้ แต่ว่าผมมองว่ามันชูใครก็ได้แต่เขาไปชูเจ้าบ้านนะครับคู่นี้พูดแบบเป็นกลางนะครับนะมันชูใครก็ได้นะ ไม่ใช่ว่าชนะแล้วจะขี้โม้ขี้คุยแพ้แล้วก็จะขี้โม้ขี้คุยนะครับคู่นี้ไม่ได้มันชูใครก็ได้ครับเนี่ยมันได้กันคนละยกแต่เขาก็ต้องเอียงเจ้าบ้านแล้วชุดทีมน้ำเงินเล่นนี่น่ากลัวมาก ชัดเจนครับ คู่ที่สามไอ้ก้องศึกสวนหลวงรถยก พบกับอเล็กซ์กิจเมืองนนท์ เลดเปิดเสมอแดงก้องศึกก่อนต่อยมันไหลรองเหลือใครต่อรอง ขึ้นมาก็เสมอแดงครับก็มีน้ำเงินแหละยันกันนั่นแหละ ในกลุ่มพิมพ์บอกว่าคู่สามเนี่ยใครไวเล่นแดงก้องศึกใครช้ารอก่อนเพราะผมชอบก้องศึกท้ายๆ นะครับ เมื่อเช้าวิจารณ์ชัดหมดยกแรกก็ยันกันครับอีลุงตุงนางมีแดงน้ำเงิน ทีนี้ช็อตนี้ ให้เล่นน้ำเงินไอ้อเล็กครับดูว่ามันตัวใหญ่แล้วที่สำคัญ คนที่เล่นน้ำเงินก็เริ่มจะน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆทีมจิตเมืองนนท์เขาก็สาดใส่สาดใส่มีขาใหญ่มาสมทบเขาอีกพิมพ์ชัดครับคู่สามเนี่ย นั่งให้น้ำต่อน้ำเงินห้าสี่มาจริงขึ้นยกสองน้ำเงินสิบเอ็ดแปดเลยเนี่ยต้องเล่นแล้วครับกลุ่มพิมพ์เล่นอาเล็กเลย กลางยกยันกันครับนะ ปลายยกต่อน้ำเงินใหม่ห้าสี่นอกกับในละมือคู่นี้หมดสองยกน้ำเงินห้าสี่บักอเล็กมีการฉีดยาตัวต่อบักอเล็กน้ำเงิน สามหมื่น บาทมึงเอาว่าอเล็กเอ้ย เอาอยู่ครับเอาอยู่ครับ อเล็กไม่ได้พูดหรอกแต่ผมพูดเอง เอาตัว คนให้เงินเนาะขึ้นยกสามน้ำเงินสามสองไอ้อเล็กนะครับกลางยกไหลสองหนึ่งไหลยาวสี่หนึ่งจับในดูดีมตัวใหญ่อะมันห่มตีอะ ปลายยกไปห้าหนึ่งอเล็กน้ำเงินต่อครับแต่ว่าหมดสามยกจริงๆต่อสี่หนึ่งโอ้แต่งตัวทำไม ขึ้นยกสี่นะครับนะ ก็ต่อสี่หนึ่งนะครับนะ ไอ้อเล็กนะครับ กลางยก น้ำเงินไปล้มทีนี้น้ำเงินล้มช็อตนี้ตัวบนเตือนแดงด่าแดงไอ้ก้องศึกด่าชัดเจนครับ ไล่ต่อน้ำเงินหกหนึ่งเลยเพราะว่าเตือนแดง เนี่ยบรรยากาศแบบนี้ เตือนซะเลย แต่ว่าก็คงจะผิดกติกาเขาก็คงเตือนไว้ครับนะแต่ว่าการเตือนมวยเนี่ยมันเหมือนชี้ให้เซียนรู้ ผมยังรู้เลยนะภาษาอะไรเซียนเขาเล่นไม้เป็นล้านจะไม่รู้ แต่ว่าสักพักไหลลองลองเลยน้ำเงินสามหนึ่งไอ้อเล็กครับปลายยกละสองหนึ่งไหลลองเรื่อยละสามสอง แดงไปล้มต่อน้ำเงินใหม่ห้าหนึ่งครับทีเนี้ยไหลยาวสิบห้าหนึ่งหมดสี่ยกไอ้อเล็กต่อยี่สิบหนึ่งดูว่าไอ้ก้องศึกมันเริ่มยุบมันโดนใหญ่เบียดตั้งแต่ยกสองอะที่ผมบอกไว้อะเพราะว่าสังเกตเห็นไอ้อเล็กกล้องจับเต็มเต็มตา มันกอดเขาอยู่มันพยักหน้าให้มุมอย่างนี้แสดงลูกพี่ว่าเดินอัดเลยผมวิเคราะห์แบบนี้มันก็เดินมาตั้งแต่กอดกันตอนนั้นเลยก็ใหญ่อัดเอาเลยเดี๋ยวลมทับจากสองเทียเป็นไหน พูดชัดเมื่อเช้าเนี่ย ขึ้นยกห้าน้ำเงินยี่สิบหนึ่งครับไอ้อเล็กกลางยกแพง แพ้ใหญ่ชัดเจนครับคู่นี้เพราะว่าแดงปะทะแล้วมันยุบไอ้ก้องศึกยุบแพ้เวทพิกัดนะครับมันเวทเล็กอะ เป็นน้ำเงินอเล็กชนะไปขาดลอยท้ายๆครับนะขึ้นมาราคาโคตรเบียด ก็ฟาดมันซาคุมพิมพ์อิ่มอร่อย คู่ที่สี่ชิงแชมป์เสือตัวที่ยี่สิบสี่ ไอ้อนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์คู่นี้แห่งกินแซบครับชัดเจนครับ พบกับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัย เลทเปิดอนันตชัยเจ็ดสี่ก่อนต่อยมันไหลลองเหลือห้าสาม ขึ้นมาต่อน้ำเงินเจ็ดสี่ ไอ้อนันต์อ่าไอ้ยอดเหล็กแหลม ในกลุ่มพิมพ์บอกใจเย็นๆรอตื้นก่อนมวยคนมีเงินเนี่ยขาใหญ่ๆมันต้องดันแดงราคาตื้น ที่วิจารณ์เมื่อเช้าพูดชัดเข้าเล่นตอนมันตื้นได้ตื้นแน่ ก็ราคาน้ำหน้าอาวุธพูดอยู่ ก็เข้าใจเขา บางทีก็ตามเขาไปเอาเงินแต่วันนี้ตามไม่ได้ เพราะมันเล็ก กลางยกไหลลองจริงๆครับอย่างที่เราวิเคราะห์กันไว้ไหลลองไหลลองเหลือน้ำเงินต่อสามสองอยู่ไหมราคาเนี้ยเล่นน้ำเงินยอดเหล็กแหลมราคาสามสองเล่น บอกว่าต้องเล่นในกลุ่มพิมพ์ หมดยกแรกน้ำเงินสามสองไอ้ยอดเหล็กแหลมเล่นมาครับเล่นมาเลยแต่ว่าทีมแดงน่ากลัวครับโอ้ไปอ่านเอาแต่ละชื่อเนี่ยโอ้ยขนคิกลุกเง่าเง่าหำผมหดเง่าเง่า แต่ว่าก็ไม่หดมากหรอกเพราะว่าวิเคราะห์ไว้ดีมันใหญ่อะ ขึ้นยกสอง ไอยอดเหล็กแหลมต่อสามสองนะครับราคาไม่มีไปแล้วนะครับขาใหญ่ๆพวกเงินหนาๆนี่ดันแดงไอ้อนันต์ชัยทั้งหมดเลย ก็มีคนเล่นน้ำเงินก็มีบ้างเขาไปอ่านเอาครับเขาพิมพ์ให้อยู่ ราคาน้ำเงินไม่ไปซะแล้ว กลางยกน้ำเงินต่อได้เจ็ดสี่ครับสักพักไหลลองบึ้ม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 แบบไม่สนใจอะไรลองอ่ะจะลองอ่ะก็เป็นสิทธิ์เขาเงินเขาเขาลองได้ครับนะ ยันกันเลยมีแดงน้ำเงินครับนะราคามันอาจจะบีบไอ้ยอดเหล็กแหลมเนี่ยผิดทรงได้มวยเนี่ย เพราะขาใหญ่เงินหนาอยู่แดงหมดเลย หมดสองยกจริงน้ำเงินต่อได้สามสองไอ้ยอดเหล็กแหลมก็ถือว่าทำได้ดีกว่านะครับอาวุธมวย ขึ้นยกสามน้ำเงินต่อห้าสามก็มีคนมากล้าต่อน้ำเงินแล้วนะเพราะว่ามันมันดูดีอ่ะ พอปล่อยตัวยกสามแม่งไอ้ยอดเหล็กแหลมมาแบบ พิเศษมากวันนี้มันไม่สนใจเลยครับมันเดินยางยาวยาวใส่เลยเดินใส่เลยครับแม่งปุ๊บเดินใส่เลยไอ้อนันต์ชัย ตั้งหลักไม่ทัน เพราะว่าสองยกไอ้มันยึกยักกันอยู่ยกสามแม่งมามันเดินจับใส่คอเลย จับตีตีตีไล่ต่อน้ำเงินสองหนึ่งครับนะกลางยกสี่หนึ่งเลยอาวุธดีกว่าชัดจับในเห็นกว่าชัดตัวใหญ่อะ แต่ราคามันก็ไม่ค่อยไปก็ไปได้สี่หนึ่งครับ มันมีช็อตน้ำเงินไอ้ยอดแหลมเตะอนันต์ชัยล้มคาตีนนะครับเตะล้มทั้งยืนเลยนะต่อหกหนึ่งระยะแปดหนึ่งแล้วก็ต่อยหมัดซ้ายปุ้งปุ้งสองทีหล่นเลยนะครับ อนันต์ชัยหล่นแพ้น็อกเลยนะครับแพ้น็อกเลย สองหมัดนี่ต่อยปุ้งปุ้งครับอีซ้ายมันนี่แหละหล่นแพ้น็อกในยกที่สามกินเต็มอาญะสุดท้าย ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยเป็นแชมป์เสือตัวยี่สิบสี่พูดไว้ชัดเมื่อเช้าสุดท้ายยอดเหล็กแหลมต้องเป็นแชมป์ กินเต็มคู่นี้ราคาโคตรไหลลองมาสวยเลยนะครับ เนี่ยแข็งโป๊กซะเลย เนี่ยคู่กินเต็มก็บอกกินเต็มคู่เสียก็บอกเสียออกได้ก็ออกได้แต่งไม่ได้ก็แต่งไม่ได้ครับชัดเจนอยู่แล้ว ติดแต่ว่าผมเปลี่ยนใจไปตายตัวหนึ่งแค่นั้นนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเงินกันหมดแหละครบถ้วนครับนะ สนใจเข้ากลุ่มผม ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า นะครับลายเสียงสามร้อยลายพิมพ์สองร้อยจังแนบเรื่องขาใหญ่บรรยากาศตัวเงินไปอ่านเอาครับ คู่ที่หนึ่งก้องสนั่นสอเทียนโพ ชนะเจ้าพลายพยัคฆ์ทจพระพานารายขาดท่อนท้ายๆราคาโคตรสวยนะครับเปิดหัวสวยมากกลุ่มพิมพ์เราคู่ที่สองเดชเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าพลิกไปมาสนุกชูใครก็รวยผมกลัวมันเสมอมากคู่นี้เอาตรงๆแต่ว่ามันชูใครก็ได้นะเขาเลือกชูเจ้าบ้าน แพ้ให้กับเกาะเต่าโกลิตะมวยไทยชูใครก็รวยครับนะ มวยคู่นี้นี่ มันได้กันคนละยกนะ เปลี่ยนใจไปตายซะแต่ว่าก็ แต่งกินกันได้ครับพวกโลกสวยก็รอด่าพวกไปหาเงินก็แต่งกิน คู่ที่สามก้องศึกสุดลงยก แพ้ให้กับอเล็กกิจเมืองนนท์แพ้ใหญ่แพ้เวทพิกัดแพ้กันชัดมากขาดท่อนท้ายๆแต่ว่าราคามันโคตรจะเบียดสวยๆเลยนะครับ คู่ที่สี่ อนันตชัยลานาวุฒิสัยแพ้น็อกให้กับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยอัดตุ้มตุ้มน็อกเป็นแชมป์อย่างสวยงามไอ้ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยคว้าแชมป์เสือตัวที่ยี่สิบสี่ไปครองอย่างสวยงามหน้าเสือ ขาดจ้างปางโดนหน้าแข่งหน้าแข้งโดนกำปั้นอัดเอานะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ